แม่เก็บตกบรรยากาศของเมืองแมนเชสเตอร์ช่วงซัมเมอร์ปีนี้มาฝากนะคะ พาลูกเดินเล่นค่ะทุกคนก็เลยได้มีโอกาสเก็บบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะ เก็บบรรยากาศความคลาสสิกของบ้านเมืองเขาเนาะส่วนตัวแล้วว่าชอบหลงใหลในความคลาสสิกของเขานะ ไม่รู้ว่าแปลกตาหรือเปล่า แต่ณตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ยังหลงใหลในบรรยากาศแล้วก็ อาคารบ้านเรือนของเขาประมาณนี้นะคะ แปลกตาด้วยแหละเนาะนี่ก็จะเป็น Manchester Cathedral ค่ะทุกคนก็จะเป็นโบสถ์ของแมนเชสเตอร์นั่นเองนะคะ นี่อีกด้านหนึ่งมุมนี้สวย แล้วก็นี่ก็จะเป็นฟุตบอลแห่งชาติค่ะทุกคนเป็น museum เนาะ รอบๆ museum นะคะก็จะมีสถานที่ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นนะคะ แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ได้นั่งเล่นก็มีนะคะ ส่วนตัวแล้วลินชอบนอกจากจะหลงใหลในความคลาสสิกของบ้านเมืองเขาแล้วอะ ลินยังชอบด้วยว่าเวลาพาลูกไปไหนอ่ะคือมีสถานที่ให้เด็กๆได้เล่นสนุกด้วย คือทำให้ ความเป็นพ่อแม่อย่างเราอ่ะ สะดวกสบายนะคะแล้วรู้สึกว่า joy กับการมีลูกมากๆนะคะ พาลูกไปไหนก็ได้นะคะ ยกเว้นช้อปปิ้งอย่างเดียวค่ะทุกคนเพราะว่าลูกไม่ชอบการช้อปปิ้งค่ะ เพราะว่าลูกจะงอแงตลอดเวลาไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหม อย่าหวังว่าจะได้ช้อปปิ้งแบบสุขสบายไม่มีค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น tram นะคะของเมืองแมนเชสเตอร์เนาะสวยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ